ชายาอ๋องตอนที่28เรื่องหนิงอัน อี้เซียนเชื่อกวนเลอร์แต่คิดว่าพี่สาว คงไม่ทำอะไรที่ไม่ดี คุณชาย พี่ข้าอาจมีเหตุผลบางอย่าง นางอาจจะหายหรือไม่ก็แค่อาการดีขึ้น อย่างนั้นข้าก็ไม่ควรคิดมาก เพราะคุณชายยังไม่คิดเลยครับ ข้าไม่ได้ว่าเจ้านะ ข้าเข้าใจ หากเจ้าจะคิดไม่เหมือนข้าก็ไม่แปลก คนเรามีสิทธิ์ที่จะคิดไม่เหมือนกัน แล้วเรื่องที่ข้าวานเจ้าล่ะ เป็นยังไงบ้าง ไปแล้วขอรับ แค่ไปจากวาจิงไห่ แต่ไปที่ไหนอีก ไม่รู้ขอรับ นี่สิ ยิ่งหนักใจ ข้าเป็นห่วงนัก โดยเฉพาะพี่จงฟาง เจ้าว่าไหม ครับ อี้เซียนอยากให้จงฟางมาอยู่จวนอ๋องชั่วคราว แต่จะทำยังไงในเมื่อเขาก็ออกไปไหนไม่ได้ ฉะนั้นจึงต้องพึ่งอ๋องเฉิน แต่ด้วยความที่ทะเลาะกันอยู่ อี้เซียน ก็มาพูดเรื่องนี้กับอ๋องเฉินโดยไม่มองหน้า แม้กวนเลอร์จะสะกิดแล้วก็ตาม พอพูดจบอ๋องเฉินก็ทำท่าจะออกไปข้างนอกทำให้อี้เซียงยกมือขวางเขาไว้ เหมือนเขาไม่สนใจในคำพูดของตน ท่านจะไปไหนท่านอ๋อง ข้าไม่ให้ท่านไป เจ้ามีเรื่องอะไร ก็พูดมา ข้าพูดไปแล้ว เมื่อกี้ท่านไม่ได้ฟังข้าเหรอ เจ้าพูดกับข้าโดยไม่มองหน้า ข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าเจ้าคุยกับข้า อี้เซียนถึงกับบ่นในใจ คนอะไร จะยอมกันบ้างก็ไม่มี เมียนะเนี่ย เมีย ว่าอย่างไร อี้เซียน คราวนี้อี้เซียนมองหน้าของเขาและพูดเรื่องจงฟาง มู่เฉินเพียงพยักหน้า แล้วทำท่าจะเดินออกไปอีก คราวนี้เอาตัวเข้าขวาง เดี๋ยวท่านอ๋อง อะไรอีก ข้าก็รับปากเจ้าแล้ว แล้วข้าล่ะ ให้ข้าออกไปข้างนอกได้หรือยัง ข้าไม่อยากถูกขังอยู่ในนี้ ได้ ออกไปก็ได้ แต่ต้องมีเทียนหลางไปกับเจ้าด้วย ได้ยังไงกันอองมู่เฉินไปไหน เทียนหลางก็จะไปด้วย เทียนหลางไม่ได้ติดตามเขาซะหน่อย อย่างนี้เท่ากับไม่ยอมปล่อยเขาออกจากจวน เมื่อขอดีๆแล้วไม่ยอมให้ออกไป อย่างนั้นก็ไม่ต้องขอ ทางมู่เฉินมาพบจงฟาง และพูดกับจงฟางตรงๆ เรื่องห้าวอี้ จงฟางตกใจ ที่อ๋องมู่เฉินรู้เรื่องระหว่างเขา กับห้าวอี้ ท่านอ๋องรู้มานานแล้วเหรอขอรับ สักพักหนึ่งแล้ว ข้าแค่อยากรู้ว่า เจ้าจะเป็นรองแม่ทัพของข้าอยู่ไหม ขอรับ เรื่องคืนนั้นไม่สำคัญกับข้าน้อยขอรับ ไม่มีอะไรทำให้ข้าน้อยเปลี่ยนใจ จากท่านอ๋องไปได้หรอกขอรับ ต่อให้ข้าจะเป็นแม่ทัพ ก็จะเป็นแม่ทัพของอ๋องมู่เฉินตลอดไปขอรับ ดี เจ้าพูดได้ดี อย่างนั้นเจ้าไปอยู่จวนอ๋องสักพัก ขอรับท่านอ๋อง เทียนหลางลอบยิ้มเหลือบมองอ๋องมู่เฉิน ต่อให้จะร้ายกับพระชายา แต่ก็ทำตามที่ขอ ทางอ้ายเหอ ก็หนีองค์ชายสามไม่พ้น เมื่อเขามาช่วยดูแลกรมอาญา และสั่งเขาให้ทำนู่นทำนี่ที่ไม่หยุดหย่อน แม้แต่การรินน้ำชา ช่วงนี้องค์รัชทายาทไม่ยอมให้เขาติดตามไปด้วย ให้เขาอยู่ดูแลที่นี่ เขาดูเหมือนว่าง ที่องค์ชายสามสั่งงานให้ทุกอย่าง นั่งลงสิ เจ้ายืนไม่เมื่อยหรือ ขอพระทัยพะยะค่ะ อายเหอนั่งลง พร้อมกับองค์ชายสามที่รินน้ำชาให้ ดื่มซะ เห็นเจ้ายืนหน้าบูด เจ้าคงจะอยากจิบชาบ้าง ไม่พะยะค่ะ ข้าอุตส่าห์รินให้เจ้าก็ต้องดื่ม ขอพระทัยพะยะค่ะ อ้ายเหอดื่มอย่างเสียไม่ได้ ข้าได้ข่าวมาว่า เจ้าจะมั่นหมายกับผู้หลงหรือ มั่นหมาย องค์ชายเอาอะไรมาพูดพะยะค่ะ ก็เรื่องจริง เรื่องจริงที่ข้ากรองมาแล้ว อ้ายเหอไม่รู้เรื่องนี้ พอถ้าเป็นอย่างนั้นจริง พ่อกับแม่ของเขาก็ต้องบอกเขาสิ เรื่องใหญ่ขนาดนี้ ไม่น่าที่จะปิดบังเขา องค์ชาย ต่อให้ข้าจะมั่นจริง ท่านก็ไม่ควรรู้เรื่องนี้ก่อนข้า เจ้าไม่รู้จริงๆด้วย ถ้าเช่นนั้นข้าจะถือว่าเป็นเรื่องจริง องค์ชาย อย่ามั่นกับใคร นี่คือคำสั่งของข้า ต่อให้มันจะจริง หรือไม่จริงก็ตาม องค์ชาย เรื่องนี้องค์ชายไม่มีสิทธิ์มาสั่งกระหม่อมนะพะยะค่ะ งั้นข้าจะไปสั่งพ่อของเจ้าแทน อย่านะพะยะค่ะ อายเหอ จับแขนของเขาเอาไว้เพราะกลัวว่าเขาจะไปจริงๆ อีกฝ่ายยิ้มก่อนที่จะวางมือ บนมือของอายเหออีกที หากเจ้าไม่อยากให้ข้าไป ข้าก็จะไม่ไป เจ้าแค่รับปากข้า แค่นั้นทุกอย่างก็จบพะยะค่ะ กระหม่อมจะไม่มั่นกับใคร องค์ชาย วางใจได้เลยพะยะค่ะ ดี ดีมาก หากข้ารู้ว่าเจ้าไม่ทำตามอย่างที่พูด ข้าจะสังหารนางซะ ไม่ว่านางผู้นั้นจะเป็นใคร องค์ชาย ถึงไอ้เหอจะรู้ความร้ายกาจขององค์ชายสาม แต่หากไม่คิดว่าจะถึงขั้นทำร้ายนางผู้นั้น ซึ่งเธอยังไม่ได้ทำอะไรผิด นี่คือแผนขององค์ชายสาม เขาแค่กันไว้ก่อน ไม่ให้ไอ้เหอ มั่นและแต่งงานกับใคร วันนี้ข้าจะอยู่ที่นี่ทั้งวัน เจ้าก็ช่วยข้า ข้าต้องเรียนรู้อะไรอีกมาก อาจจะอยู่ดึกสักหน่อย และเจ้าก็ต้องอยู่เป็นเพื่อนข้าด้วย พะยะค่ะ องค์ชาย ต่อให้อีกฝ่ายจะรู้ว่าร่างเล็กฝืนใจที่รับปากเขา เขาต้องทำเพราะอยากให้อ้ายเหออยู่ใกล้ๆเขา อ้ายเหอตอนนี้เป็นของเขาแล้ว เพราะฮาวอี้คงไม่มีเวลามาสนใจ หรือจะเรียกอ้ายเหอไปใช้งาน ตอนนี้คงจะหาวิธีง้อคนรักอยู่ แต่เขาก็นึกจะอยากรู้แล้วสิ ว่าคนรักของฮาวอี้เป็นใครกัน แต่หากจะถามร่างเล็กที่อยู่ใกล้ๆนี่ ก็คงไม่บอกโดยง่าย สู้ไม่ถามจะดีกว่า ฮาวอี้เพิ่งกลับเข้ามาในเมือง เขาไปนอกเมือง เพื่อไปดูกองกำลังองครักษ์ไผ่ดำ ถือว่าเป็นกองกำลังที่น่ากลัว หากออกมู่เฉินคิดกบฏ มันก็กบฏโดยง่าย แต่เขามีเรื่องที่สำคัญกว่าที่ต้องทำหลังจากนี้ คือการไปพบจงฟาง แต่จงฟางไม่อยู่ ตอนนี้ไปอยู่ที่จวนอ๋องเฉิน องค์รัชทายาทมีเรื่องสำคัญจะคุยกับจงฟาง ถ้างั้นกระหม่อมจะให้คนไปตามจงฟางมาที่นี่ดีไหมพะยะค่ะ ไม่ต้องหรอกแม่ทัพสีเหมิน ข้าแค่ผ่านมาเท่านั้น พะยะค่ะ แล้วหนิงอันเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นแล้วพะยะค่ะ งั้นข้าขอเยี่ยมหนิงอันหน่อยพะยะค่ะ หนิงอันที่นอนสมอยู่บนเตียง อาการเธอดูมันไม่ดีขึ้น เธอพยายามจะลุกขึ้น ไม่ต้องลุกขึ้นหรอกหนิงอัน ข้าเห็นอาการของเจ้าแล้ว ดูเหมือนว่ายังไม่ดีขึ้นเลย ข้าจะให้หมอหลวงมาดูอาการของเจ้า ขอพระทัยเพคะ แต่หม่อมฉันดีขึ้นมาก เมื่อวานหนิงอันยังดีขึ้นอยู่เลย ซีเหมินแปลกใจไม่น้อย เช่นเดียวกับผู้หญิงหลันฮวา ไม่ได้ ในเมื่อข้าช่วยเจ้าแล้ว ก็ต้องช่วยให้ตลอดรอดฝั่ง แม่ทัพซีเหมินเดี๋ยวข้าจะส่งหมอหลวงมาดูอาการของหนิงอัน ขอพระทัยพะยะค่ะ ฮาวอี้ออกมาจากบ้านของซีเหมิน เขาอยู่ที่นั่นนานเกินไปแล้ว ใจจริงก็อยากจะกลับ แต่ถ้าไปถึงแล้วไม่เจอจงฟาง จะกลับเลยก็ยังไงอยู่ ยังไงวันนี้เขาก็ต้องได้พบจงฟาง เขามาที่จวนอ๋องเฉิน ได้พบจงฟาง พร้อมกับอีเซียน อีเซียนหงุดหงิดนัก เป็นครั้งแรกที่เห็นหน้าห้าวอี้แล้วหงุดหงิด พอรู้ว่าฮาวอี้ทำอะไรกับพี่ชายของตน ก็เริ่มที่จะไม่ชอบหน้านัก จงฟางก็อึดอัด ไม่อยู่ถึงจวนอ๋องแล้ว แต่ก็ยังตามมา ข้าอยากจะคุยกับจงฟางตามลำพัง ได้หรือไม่อี้เซียน พะยะค่ะ อี้เซียนจำใจต้องออกไปอย่างเสียไม่ได้ พร้อมกับกวนเลอร์ ปล่อยให้พี่ชายอยู่ตามลำพังกับฮาวอี้ มีอะไรกับกระหม่อมพะยะค่ะ ข้าอยากเจอเจ้า เรื่องวันนั้น ข้าขอโทษ หากเจ้ายังโกรธข้า จะให้ข้าทำอะไร เพื่อให้เจ้าหายโกรธ ก็บอกข้ามาเถิด วันนั้นข้าใจร้อนนัก กระหม่อมไม่โกรธอะไรหรอกพะยะค่ะ กระหม่อมไม่มีสิทธิ์ องค์รัชทายาทพูดถูกทุกอย่าง แต่ข้ารู้นะ ว่าเจ้าโกรธข้าอยู่มาก เจ้าพูดอย่างนี้ก็แสดงว่า เจ้าก็ยังโกรธข้าอยู่ แต่แค่ปฏิเสธว่าไม่โกรธ ข้าอยากให้เจ้ายกโทษข้าจากใจจริงๆของเจ้า หม่อมฉันดูไม่จริงใจหรอกพะยะค่ะ เปล่า คือหม่อมฉันไม่ได้โกรธพระองค์ และไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนั้นด้วยพะยะค่ะ หากองค์ชายจะคิดเรื่องนั้นอีก ก็ทรงสบายพระทัยได้พะยะค่ะ ดี ในเมื่อเจ้าไม่โกรธข้า ถ้างั้นก็ออกไปข้างนอกด้วยกัน ข้าอยากจะไปจิบชาที่โรงน้ำชา หากเจ้าปฏิเสธ ข้าก็จะมาที่นี่ทุกวันจนกว่าเจ้าจะใจอ่อนไปกับข้าพะยะค่ะ ฮาวอี้ลอบยิ้มเล็กน้อย ก่อนที่จะเดินนำหน้าจงฟาง ออกไป พอมาถึงโรงน้ำชา ฮาวอี้ดื่มชาเพียงลำพังกับจงฟางในห้อง กระหม่อมไม่เห็นไอ้เหอเลยพะยะค่ะ เหตุใดไอ้เหอจึงไม่ติดตามองค์รัชทายาท ข้าให้เขาอยู่ที่กรมอาญา ไม่ดีหรือ เจ้าจะได้ไม่ลำบากใจเวลาเจอกับข้า ทำไมกระหม่อมต้องลำบากใจ ก็เพราะเจ้ากับข้าเป็นอะไรมากกว่า องค์รัชทายาทกับรองแม่ทัพ พระองค์ เรื่องคืนนั้นกระหม่อมลืมไปหมดแล้วพะยะค่ะ แต่ข้าไม่ลืม แล้วก็ลืมไม่ได้ด้วย เจ้านี่ลืมง่ายซะจริงนะจงฟาง กระหม่อมเมาจำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น แค่รู้เพียงแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นพะยะค่ะ อย่างนั้นเหรอ น่าแปลกที่ข้าจำได้หมด ถึงแม้ข้าจะเมา จงฟางอายมาก พยายามเก็บอาการ ไม่ให้อีกฝ่ายสังเกตเห็น เพราะเขาพูดเหมือนมันเป็นเรื่องธรรมดา หารู้ไหมว่าอีกฝ่ายเอาแต่ต้องเขาจริงจังมากกำลังมองเพลินๆอ๋องเฉินก็เข้ามา นี่ก็มาเร็วเกิน รู้เร็วเขาไม่แปลกใจเลยเพราะหูตาของมู่เฉินมากนัก โดยเฉพาะที่โรงน้ำชาแห่งนี้ นั่งก่อนสิมู่เฉิน ไม่ดีกว่าข้านัดเพื่อนเอาไว้แค่แวะมาทักทาย ตงฟางอุตส่าห์ดีใจ ที่ได้เจออ๋องเฉินที่นี่อย่างน้อยๆก็ไม่ต้องอยู่ตามลำพังกับห้าวอี้ และเขาก็ดีใจเก้อ ถ้าเช่นนั้นเจ้ามีธุระอะไรก็ไปทำเถิดอ๋องเฉิน งั้นข้าไปนะ อ๋องเฉินออกไปแล้วจงฟางถึงกับมองตามตาละห้อย เจ้าไม่ต้องมองตาม มองข้านี่ กระหม่อมไม่เข้าใจเลย ว่าทำไมพระองค์ต้องฝืนใจกระหม่อมด้วย ข้าไม่ได้ฝืนใจเจ้าเจ้าเต็มใจมาที่นี่กับข้าเอง ข้าถามเจ้าแล้วนะจงฟางเหตุใดเจ้าถึงพูดอย่างนี้กับข้า กระหม่อมขอประทานอภัย กระหม่อม พูดไม่ทันคิด เป็นเพราะเจ้าคิดอย่างที่พูดต่างหาก งั้นเจ้าต้องทำให้ข้าพอใจและข้าจะปล่อยเจ้า ยังไงพะยะค่ะ คืนนี้เจ้าไปหาข้า ที่ตำหนัก คืนนี้ ใช่ ทำให้ข้าพอใจแล้วข้าจะไม่ยุ่งกับเจ้าอีก หมายความว่ายังไง ยังต้องให้ข้าบอกอีกเหรอ จงฟาง กระหม่อมขอประทานอภัยพะยะค่ะ จงฟางรีบคุกเข่าลงกับพื้น พอรู้ว่ายังไงเขาก็ทำแบบคืนนั้นไม่ได้จริงๆ แค่ครั้งเดียวมันก็ผิดเกินพอแล้ว จงฟางบอกตรงๆว่าทำแบบนั้นไม่ได้จริงๆยิ่งทำให้ห้าวอี้ไม่พอใจเป็นอย่างมากเขาสั่งให้จงฟางลุกขึ้นแล้วทำตามคำสั่งเขา จงฟางไม่ยอมลุกขึ้น และไม่ยอมทำตามคำสั่งของเขา ต่อให้ห้าวอี้ จะฆ่าเขา เขาก็ไม่อาจทำตามได้ เขาที่ตั้งใจมาง้อกลับกลายเป็นว่า เขายิ่งโกรธมากขึ้นไปอีก มีแต่เขาที่พยายาม จะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นแต่จงฟางก็ปฏิเสธท่าเดียว ก่อนที่เขาจะทำอะไรรุนแรงไปเพราะความใจร้อนของตัวเอง เขาจึงไล่ตงฟางออกไปให้พ้นหน้า